อันนี้เป็นชุดโต๊ะเขียนหนังสือทำการบ้านนะครับผม ทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะครับเอาไปปิกนิกโต๊ะนั่งทานข้าวนะครับก็ได้เช่นกันนะครับผมก็หนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะหนึ่งตัวและเก้าอี้สองตัวนะครับน้ำหนักกล่องนี่นะครับ น้ำหนักกล่องก็ประมาณสาม สามโลกว่านะครับสาม สามจุดสามโลนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูครับในกล่องเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะครับถอดประกอบง่ายครับนี่ครับมีหูหิ้วหิ้วได้สบายนะครับ นี่ครับ ถอดประกอบง่ายนะครับผม ใช้เวลาประกอบไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับมีทั้งหมดมีทั้งหมดสามสีนะครับสีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับเดี๋ยวมาถอดประกอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นขา ขาเก้าอี้นะครับ อันนี้เป็นพนักพิงครับผม นี่ครับ อันนี้เก้าอี้หนึ่งตัว แล้วก็อันนี้ ขามันชักออกมานะครับ กระสุบใส่อย่างนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเก้าอี้ สองตัวเหลือโต๊ะครับ ในโต๊ะก็จะมีนี่ครับ มี นี่ครับกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็มีตัวเลข อาราบิกอะไรตัวเลขไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ นั่งได้สบายครับผมรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ผมน้ำหนัก แปดสิบกิโลนะครับ ก็ นั่ง